นักสืบคลาร่าวัตถูกเรียกตัวไปท่าเรือหมอกหนาในเมืองรอเวนสอโฮโลเพื่อตรวจสอบศพชายวัยกลางคนที่ถูกพบพร้อมนาฬิกาพกโบราณหยุดเดินที่เวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีทุกอย่างดูเป็นอุบัติเหตุจมน้ำ แต่คลาร่าสังเกตรอยขีดข่วนบนตัวนาฬิกาและรอยสักรูปนกแรเว่นบนแขนผู้ตาย คลาร่าและลีอัม เจ้าหน้าที่ด้านดิจิทัลวัยหนุ่ม ติดตามรอยนาฬิกาพกไปยังหอจดหมายเหตุเมือง พวกเขาค้นพบว่าผู้ตายคือทายาทตระกูลแบล็กวูด ตระกูลผู้ก่อตั้งเมืองและนาฬิกาทั้งห้าเรือนที่หายไปคือกุญแจไขปริศนาการหายตัวของเด็กหญิงสามคนเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ศพที่สองถูกพบในสุสานตระกูลแบล็กวูด คราวนี้นาฬิกาหยุดที่เวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีเช่นกันแต่เข็มวินาทีเดินถอยหลัง ลีอัมถอดรหัสลายแทงในกลไกนาฬิกา พบว่ามันชี้ไปประภาคารร้างขณะเดียวกันคลาร่าเริ่มเห็นวิญญาณเด็กหญิงในชุดโบราณยืนชี้ไปทางทะเล ทั้งคู่บุกไปประภาคารในช่วงพายุ เจอห้องลับที่เต็มไปด้วยนาฬิกาพกและรูปถ่ายเหยื่อทั้งหมด รวมถึงรูปคลาร่าเมื่อวัยเด็ก เทปบันทึกเสียงของนายตำแหน่งประวัติศาสตร์เมืองเผยว่าเราจะชำระบาปด้วยเลือด ก่อนคลาร่าถูกโจมตีจากเงามืด คลาร่าจับได้ว่าคนร้ายคือด็อกเตอร์เอลิอัตผู้ดูแลหอจดหมายเหตุที่ต้องการล้างแค้นให้ลูกสาวที่ถูกตระกูลแบล็กวูดลักพาตัวไปบูชายัญเมื่อศตวรรษก่อน โดยใช้เหยื่อเป็นทายาทเลือดเดียวกัน นาฬิกาพกห้าเรือนประกอบกันเป็นแผนที่ไปยังสุสานลับใต้ทะเลที่ซ่อนหลักฐานการสังหารโหด บางครั้งความยุติธรรมก็มาช้าไป แต่ความจริงจะไม่เคยถูกกลบฝัง คลาร่าวัต